Honda CBR 500R 2 สูบ 500cc ปี 2016 เป็นโฉม LED แล้วเป็นเครื่องทองแล้ว ท่อ Akrapovic นะท้ายสั้นโอ้ยมือเดียวกุญแจ 2 ดอกอ่ะ โอ้โห 3,000 บาทจบทุกขั้นตอน สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้แล้วทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Honda CBR 500R 2 สูบ 500cc ปี 2016 เป็นโฉม LED แล้วเป็นเครื่องทองแล้ว ปี 2016 แบบนี้ก็ต้องผ่อนได้สิฮะ แล้วคันนี้จัดทรงมาหล่อเลย นี่คันนี้ทะเบียนโอนภาษีเพิ่งจะขาดด้วย ดูไฟ LED ที่ผมบอกหน้าเนอร์สวย สีเลี่ยมแป๊ดชิวหน้าก็เป็น ลม แลบเป็นคาร์บอนกระจกเข้าทรงกับทรงสปอร์ตเลยก้านเบรกก้านคลัตช์ไฟเลี้ยว LED กาดหม้อน้ำยางหน้าหลังนี่อย่างเยอะเลยนะครับ service เรียบร้อย ท่อ Akrapovic นะท้ายสั้นโอ้ยมือเดียวกุญแจ 2 ดอกอ่ะ โอ้โห รถแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ เรียบแปดเบาะเบอร์นี่ยังไม่ขาดเลยอะแล้วจัดไฟแนนซ์ก็ได้คันนี้ โอ้โห พอเปิดสวิตช์มา ร้านเราไม่มีน้ำมันอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยนะครับผม เลขไมล์36,000 service เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตทำการสตาร์ทกันเลยนะครับ แล้วนิ้วเดียวอ่ะ ABS อะไรปกติหมดนะครับ นี่มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับ แวบ สูงต่ำอ๋อ อุ้ย หล่อเลยคันนี้ ฟังเสียงท่อ เป็นไงไฟเบรก โอ้โหแจ่มนี่ระหว่างนี้ยังเดินเบาอยู่เลยนะ แล้วเสียงท่อเดินเบานุ่ม ลึก แน่น ขออนุญาตดับเครื่องนะครับผมสำหรับเจ้า Honda CBR 500R รถปี 2016 ทะเบียนโอน ภาษีเพิ่งจะขาด 66 คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ 3,000 บาทจบทุกขั้นตอน ผ่อนเพียง 2,800 กว่า 48 งวด หรืออยากผ่อนสั้นน่ะพี่อาร์มทำไง 3,536 งวดนะครับผม พี่อาร์มผมไม่อยากผ่อนแล้วน้องอาร์มพี่ไม่ขอซื้อผ่อนเลย จัดไปครับสดราคาเพียง 79,500 เท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ 1 8 3 0 9 ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี่รับสาย หรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC ช่องทางการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมครับ Line @armutcc ครับ โอ้โห สอบถามได้เลยพี่อาร์มขอรูปเพิ่มคันนี้หน่อย อยากเห็นรูปหลาย ๆ มุมทรงหล่อๆของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวแอดมินเราบริการ 24 ชั่วโมง จะยอดผ่อนจะดาวเพิ่มจะอะไร โอ้โห แล้วจัดให้ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็ก ๆ ของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ